นี่ผู้ชายผ่านไม่ได้นะร้านเนี้ย
ใช่ค่ะ
พอผู้
จับดักกินหมด
นี่ ผู้ชายผ่านไม่ได้นะร้านเนี้ย
ถ้าเมื่อคืนไม่นอน
ยิ่งเขามากันครบนี่นะโดนเลยนะ
ขอแทะแทะแทะโรมแทะโรมนิดนึง
มีแทะโลมผู้ชายเดินผ่าน นี่
นี่โล120
ร้านนี้เมนูแกงเผ็ดเป็ดย่าง
เดี๋ยวทำบินไว้อย่าลืมมาเก็บ
เขาเรียกมะเขืออะไรนะ
เขือราชินี
มะเขือราชินี ที่ว่าถ้าทำแกงเป็ดนี่สัญลักษณ์คือต้องมี
ต้องใส่นี่
ตัวนี้
แต่สวยนะแต่แพงมากเลย120
สวย เขาขายยังไง
โลเนี้ยเนี่ยแค่นี้120
อันนี้โลหนึ่ง120
ไอ้ พอไอ้ แกะตะกร้าไป
แกงเป็ดแกงเป็ดครับแกงเป็ดที่ FC ร้องขอมา สรุปว่าทำวันนี้ได้ราคายังแกงเป็ดตัก
80
สตาร์ทที่80 บาท
80 ก็ดูก่อนด้วยว่าเป็นยังไงถ้าโอเคก็ทำต่อจากโอ้โหการ
ตัก 80บาท <laughs> อันนี้จะต้องบอกว่าเป็นราคาทดลองใช่ไหม
จับเป็ดเอง ใช่
ราคาทดลอง แต่ถ้าหากว่าขายงวดนี้แล้วคำนวณแล้วเนี่ย แต่ FC เขาอนุญาตไว้ที่100นะ
ใช่ทีนี้ สวย
มีบางคนเขาบอกเขาสั่งไว้120เหรอ
ใช่
<laughs> เขาสั่งบอกว่าตักให้เขา120
พระรามสอง
<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆครับ และแล้วเมนูที่รอคอย แกงเผ็ดเป็ดย่าง
ใครจะบ้าบินทอไม่
บายเจ๊อ๊อด โดยผู้ช่วยมีน้องหนู
กับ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 
มาช่วย
หนูมาละอีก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 ไม่ใช่เหรอ
หลังจากไปโมหน้ามาหายจากวงการไปพักใหญ่ตอนนี้โมหน้ามาเรียบร้อย
โม ไม่ไหว
นี่ครับ
โมไม่ไหวอาจารย์เจออย่างเจ๊เจอความร้อนจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
เกี่ยวกันด้วยเหรอ
โอ้โห
เป็นไงคนที่บ้านคนอื่นไม่สำคัญคนที่บ้านเขาว่าไง
อันนี้ใส่หัวกะทิก่อนนะแกงอื่นไม่ใส่แต่แกงนี้ต้องใส่
ต้องเอาหัวกะทิลงไปผัดก่อน
ใช่
คนที่บ้านเห็นด้วยไหมกับการไปโมหน้ามาเนี่ย
พาไปต่อแล้วล่ะ
พาไปต่อแล้วนะ
ไปทำอีกแล้วเหรอ
<laughs>
บอกจะให้ไปทำยังไม่เอาฉันเจ็บ
เขาไม่ได้ให้ทำหน้าเปล่าให้ทำอย่างอื่นเปล่าส่วนอื่นเปล่า
ทำนิสัย
บอกหน้าไม่เอาละทำตรงอื่น
ทำนิสัยให้มัน
ทำนิสัย
ให้มันเป็น
อ่ะเจ๊อ๊อดเดี๋ยวเราเลิกเรื่องอื่นไปก่อนสนใจเรื่องนี้เดี๋ยว FC ว่า พริกแกง เราสั่งพริกแกงอะไรเนี่ยเขาเรียกพริกแกงอะไรเจ๊หน่อย
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดพริกแกงเผ็ด
ใช่
แต่ว่าเราบอกให้จะร้านอารยาพริกแกงใต้เขาปรุงมาให้เนาะ บอกว่าจะทำแกงเผ็ดเป็ด
ค่อยๆผัดไปให้มันนั่นก่อนให้แกงมันผัด
อืมอืม
ใส่จะวุ่นวายเพราะว่าไม่มีใครบอก
จานเงียบเลยจานเงียบเลยจานพูดสิ
อืมเข้มข้นเข้มข้น กำ
ช็อต feel ไปเลย
<laughs> กำลังทึ่งกับพริกแกงว่า แต่
เขาต้องมีเครื่องเทศหน่อย
มีเครื่องเทศ แล้วมีธรรมาสไหม
ฮะ
มีธรรมาสมีตาลปัตรไหม
อ๋ออันนี้ต้องไปถามเจ้าอาวาสก่อน
เครื่องเทศ <laughs> บอกไอ้นี่มันไปของมันเรื่อย อ่าก็คือ
ก็ โดโด้ถึงบอกว่าเจ๊หน่อยไปเฮิง
เขาต้องใส่สับปะรดด้วยใช่ไหมเจ๊อ๊อดแต่แกก็หันไปปอกสับปะรด
ใช่
พริกแกงไม่ลงแกก็ไม่ปอกนะแกก็ลืม
ไม่ใช่หรอกงานอื่นมีไง
อ๋อมีงานอื่นเอาสดสด คาดว่าจะใช้สับปะรดกี่หัวน่ะ
ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะเลย
อืมใช่ นี่เห็นไหม
หัวใจของแกงเผ็ดเป็ดย่างอาจารย์สับปะรดต้องอร่อย
ใช่
สับปะรดไม่อร่อย หมดท่าเลย
เมื่อกี้บอกว่าทำไมชัดกัน ทำไมเงียบ ก็ FC เขาบอกไงบอกว่า อะไรสองคนอายุก็มากแล้วแก่แล้วยังพูดมากเจ๊อ๊อดว่าไง วันนั้นเจ๊อ๊อดเขามาวีนอยู่นี่ <laughs> พูดคำใดก็ได้แต่พูดคำว่าแก่นี่เจ๊อ๊อดนี่ ปรี๊ด ก็เลยทำเป็นเงียบมั่งเดี๋ยวดูดิทำเป็นเงียบมั่งว่า อ้าวแห้งดีแล้วเติมกะทิไหมเนี่ยเจ๊อ๊อดเอ้ย หยอดหัวกะทิลงไปหน่อย หน่อยนะคำว่าหยอดหน่อยนะ เออ ให้เย็นหน่อยหยอดหน่อย
ต้องใส่พริกเครื่องเทศจริงๆอาจารย์หอม
ใช่ใช่เขาผสมเครื่องเทศ ถึงได้หอม เพราะฉะนั้นเวลาซื้อพริกแกงเราต้องบอกเขาว่าเอาไปทำอะไรเนาะเขาก็จะผสมให้เรา ผู้เชี่ยวชาญแห่งร้านพริกแกง เวลาคนทำกับข้าวก็ถึงได้มีพริกแกงเจ้าประจำอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
เพราะว่าจะรู้กันว่าร้านนี้เขา ต้องสไตล์ไหน ร้านนี้เขาแกงเขียวหวานต้องสไตล์ไหนร้านนี้เขาแกงป่าเขาสไตล์ไหน คนขายพริกแกงเขาจะผสม มาให้ ดูเจ๊อ๊อดปอกสับปะรด อ๋อใส่เป็นเราจะให้ดูว่าขนาด
หั่นชิ้นพอดีคำอ่ะเนี่ยขนาดคำหนึ่งอ่ะ
ให้ดูขนาดว่า
ขนาดคำหนึ่งเลย
ขนาดคำหนึ่ง มีหัวที่สองแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใส่สองลูก
หลายลูก
ใส่หลายลูก
ใช่
ลูกเท่าไหร่
โหถ้าคิดเป็นเงินก็ลูกก็เป็นร้อยแล้วเนี่ยถ้า
เหลือตีซะลูกละ100สองลูกอันนี้200ละ คาดว่าจะประมาณเท่าไหร่สี่ลูก
สี่ลูกห้าลูกประมาณ
สี่ห้าลูก
ใส่เยอะหน่อย
เป็ดก็ลงทุนไปเท่าไหร่แล้ว กี่พัน
1,800
1,800ก็2,000หม้อนี้
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แบ่งๆกันไปกินนะ
จ้ะ
ไม่อร่อยก็อย่าว่าแม่ค้าแล้วกันเพราะไม่เคยทำไม่กล้า นี่
ยุโดนยุ
แรงยุบ้าไปเลย ก็ให้คนมาคอมเมนต์อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวก็รู้เอง
แล้วราคายังไม่ยืนตัวนะ ตอนนี้เราสตาร์ทที่ 80 ก่อนเนาะ
ใช่ใครจะเอาเยอะกว่านี้ได้แต่น้อยกว่านี้ไม่ได้แล้ว
บางคนมีคนก็สั่ง 120 มาแล้วนี่
ใช่
ห้วยมุ่นเลยนะวันนี้ใส่ห้วยมุ่นเลยนะ ฝ่ายหั่นสับปะรด
เพาะหมูผัดเค็มฉ่ายเฮีย ชะอมผัดไข่ชะอมผัดสามเหม็น สามหอมสามหอม
<laughs>
ปลาช่อนปลาสลิด50ค่ะสลิด50
เจ๊อ๊อดมันงวดแล้วใส่อีกไหมกะทิ
ไม่ใส่ เอาเป็ด
เอาเป็ดลงเหรอ เอาหางใส่หางใส่ เอารอบนี้เอาหางใส่ หมดไหม
ใส่หมดไหม
ใส่หมด ตอนนี้อยู่ครบ3แม่ครัวแล้ว
สามปลาครัว
สามป้าครัว
สามป้าครัว ป้าหนึ่งป้าสองป้าสาม
สามเจ๊ เรียกป้าไม่ขายใช่ไหม
ก็จะบอกสามแม่ครัว
ใครเดินมาป้าอ๊อดซื้อแกงหน่อยป้าอ๊อดไม่ได้ยิน ตักใหญ่
ไม่มีใครเรียกเลยนะหน่อยเธอเขาก็ไล่เธอออกเนี่ยเธอชอบไปแล้วเนี่ย
เออ
นี่นะ จะไล่เธอออกแล้วเธอได้ช็อต feel กันเนี่ยเธอเนี่ยเรียกป้าไม่ขายให้ฟรีว่าถูกใจ
เออใช่ เออ
ตั้งใจ
เห็นไหมโน่นมีคนเบรกไหมคะ
<laughs>
เดี๋ยวป้าไม่ขายป้าให้ฟรีเลย
เราถ่ายทำกันเนี่ยคนเนี้ยนักคนดูหลักเขานั่งดูเรา
มันเป็ดไหนฉันไม่เดือดเป็ดใส่
ใส่เป็ด
มันไปยกมา
ยกเป็ด
หนักนะเธอไหว
มา กิโลเนี่ย
ไหวไง
เขากลัวทำเขาหล่นลงพื้น <laughs> ดูสินี่เป็ดย่างเป็ดย่างอ๋อหั่นมาเรียบร้อย
กระเด็น โอ้3 รอบ 8 รอบ ฝากมา แต่ไม่ได้เลาะเอาแต่เนื้อนะ
อ๋อสับเนื้อสับกระดูกมาเลย บอกก่อนนะครับ
เต็มหม้อแล้ว
อันนี้สไตล์สับ
เต็มหม้อแล้ว
กี่ลูกอ่ะ
5แล้ว
5 ลูก อร่อยแน่นอน ใส่เครื่องในด้วยเหรอ
มันมีแล้วเขาให้มาก็ใส่พริก
ใส่ไป นี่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  สับเนื้อสับกระดูกอยู่ในนี้ฮะ
ใส่ขยะไว้ข้างหลัง แต่แกงเป็ดของไม่น้ำเยอะหรอก พะแนงอะน้ำไม่เยอะ
เดี๋ยวน้ำสับปะรด ก็ออก
อะไรก็ไม่แพงเท่าไอ้นี่เลย อะไร
เฮ้ยเขาบอกโหระพาแพงนี่เหรอ ไอ้ซื้อหอยกันไปบอก โหระพาโลเป็นร้อย
น่ากินอ่ะนะ
จะบ้าโหระพาโลเป็นร้อย
เนี่ยถ้าน้องสโนเห็นนะชอบ
กินผมก็กินอย่างเงี้ย
เหรอแต่ออสกินไม่เป็น
กินแบบสดๆเลยที่ใส่
ใช่ เนี่ยดูดิ
120 นะ
120 แต่มันสวย
120 120
ถ้าไม่ใส่ มันไม่สวยนะ
โหระพาโลเป็นร้อยเหมือนกันนะ
แต่นี่นะ
ราคา
ถ้าไม่ใส่ไม่เป็นแกงเป็ดนะ
โหระพากิโล 12อ่ะ
เขาต้องใส่นะ
บางคนเขาใส่
ฮะ 120
ยอดมะพร้าวแต่ว่าไม่เอา
ไม่เคย
ไม่กินยอดมะพร้าว
แต่ไม่เคยกินใส่ยอดมะพร้าวนะ
อ้าวไอ้กี้ว่ามานั่งหลับไหมอ่ะ
ไอ้วะ
โอ้ยกี้ลุงจับยามสามตา
<laughs>
ค่ำคืนนอนที่ไหนแล้ว
หากินกลางคืน
อืม
พอเวลามาขายของง่วง
นี่ผู้ชายผ่านไม่ได้นะร้านเนี้ย
ได้ค่ะ
พอผู้
จับกินหมด
นี่ ผู้ชายผ่านไม่ได้นะร้านเนี้ย
ค่ำคืนไม่นอนไง
ยิ่งเขามากันครบนี่นะโดนเลยนะ
ขอแทะรมนิดนึง
มีแทะโลมผู้ชายเดินผ่าน พี่ชาติ ไอชื่อพี่อะไรนะ
อ๋อ
พี่
จาน
ไม่เนี่ยนี่เนี่ยหน้าร้านแล้วเนี่ยพี่เพิ่ม อยู่นี่ต้องทนนะ อยู่กับผู้หญิงเขาแทะโลมมั้งเปล่า
ไม่กล้าหรอกไม่กล้าการเพิ่ม
พี่เพิ่มใส่หูฟัง
เพิ่มบอกก็กระชับกระชับพื้นที่กระชับกระชับอย่างเดียวแม่กระหาก็กระชับ
เออ นี่เขาก็เปิดไฟเบาๆของเขาอะเนาะ เปิดป่ะ
เมื่อคืนนี้หนูรีบนอนเลยนะจาน
เมื่อคืนนี้เหรอ กะมาออกกล้อง
สามี
สามีสะกิด
ตัดผมตัดผม ตัดผม
อ๋อใช่เหรอ
เรียกหนูตัดผมโหบอก
ไปตัดผมเขา อ๋อนี่ตัดผมเป็น เรียนตัดผมมา
เจ๊ก็บอกเป็นผู้หญิงจะหยุดสวย
แล้วมีเครื่องมือเหรอตัดผม
มีได้
มีลองหวีไหม ของผมเนี่ยตัดง่ายมากเลยนะ
เนี่ยอาจารย์
เดิน
ตอนนั้นไม่ได้ช่างไม่ได้อะไรเป็นแม่ค้านะแต่เชื่อไหม ไอ้เรื่องทำผมใจเลยอะไรมีพร้อมทุกอย่างอย่างกับร้านทำหมด
มีเครื่องมือหมดเคยทำให้ใครไหม
ไม่เคยทำตัวเอง
<laughs> สาซื้อ
ทำตัวเองมั่นใจป่ะ
เข้มข้นน่าดูเลยนะ
ใช่ เขาใช้สั่งพริกแกง
ไอ้นี่มันต้องไอ้นี่เลยมันคือมันต้องเข้มข้นใช่
อันนี้ ติดหวานไม่ได้นะ
ต้องข้น
ใช่
นี่ติดหวานไม่ได้นะข้าวไม่ใช่พะแนง
อืม
ตามใจเรา เดี๋ยวเล่นอ่ะ
เจ๊ก็กินไม่เป็น
ถ้ากินไม่เป็นแต่มันน่าจะแข็ง รสมันแข็งมันแน่น
คนก็ชอบกินเพราะมันแข็งๆหน่อยไง
รสชาติเป็นไงอาจารย์
ก็เหมือนมะเขือแหละแต่ว่ามันมีความหวานมากกว่าเขามันกลมกล่อม
ว่าไงน้องมองอะไรมีปัญหาอะไรเข้ามาเคลียร์
อ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ้าวไปแล้วบอกแล้วผู้ชายผ่านไม่ได้
มองแล้วมองอีกแม่
มองดาราไงมองคนสวย
ใจจริงๆเนี่ยตั้งแต่คบมานะนี่ เป็นน้องที่ดีนะชมว่าพี่สวยพูดไปหมดเลยเป็นน้องที่ดีนะเดี๋ยวนี้ได้น้องเพิ่มแล้วใครรู้ไหม
อะใคร
หมอ
<laughs> หมออายุน้อยกว่าเจ๊ใช่ไหม
น้องน้อยกว่า2 ปีทำไมมะ
แต่หมอเขามากกว่าผมนะแต่ผมเนี่ยดูหน้าแก่กว่าหมอ
ใช่จริงๆหมอเขาน่าจะเครียดใช้สมองสูงนะ
<laughs> ใช่ใช่เขาเรียนใช่
ต้องตั้งโรงพยาบาลก่อนนะ เขาบอกว่าไงนะนี่ไปตรวจเลือดมานี่ไง เขาก็อ่านมาให้หมดส่งลงส่งแลบมาให้หมดบอกดีทุกอย่างก็จะให้ตังค์เขานะเขาบอก
อ่าอ่า
เขาเป็นน้องเขาไม่เอาตังค์พี่
อืม
บอกโอ้ยภูมิใจนะเนี่ยมีน้องเรียนเก่งเป็นด็อกเตอร์เนี่ยอ๋อภูมิใจนะ
ด็อกเตอร์ใช่
บอกอ๋อใช่ไหมคะนะ เป็นน้องเขาดิบอกถ้าเข้าไปในคลินิกนะถ้าแบบเจอ
อ่า รับลูกค้าหน่อย ลูกค้าโทรรายงานแล้วว่านะ
เพื่อเด็กประจำหน้าเคาน์เตอร์บอกให้บอกว่าเป็นพี่สาวหมอ
อืม
มีแกงเผ็ดเป็ดย่างนี่
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
สั่งไว้แล้วนี่
เขามีแนวหน้ารายงาน
ตอนนี้เขาสั่งไว้แล้ว
มีแกงป่า โอเคได้ครับ เข้าใจไหม
อะไรอ่ะ
ร้านถุงหนึ่งไอ้นี่ถุงหนึ่ง เนี่ยเอาก่อน
ให้นู่นอร่อย
แล้วของไม่ต่างเอาไป
อันนี้กับนี่อันนี้เอา
อันเนี้ยเอาเนี้ยไปก่อนอันนี้เดี๋ยวผมค่อยมา
โอเค
อืม
เอาไปแตกต่าง เอาเนื้อก่อน
เริ่มละ ตีสี่ตีสี่ลูกค้าเริ่ม เข้าละ
เริ่มตื่นกันแล้ว แต่ว่าเราอยากทำให้เสร็จแล้วค่อยมาซื้อเงี้ยมันจะ
อืม
ไม่แบบว่าไม่ใช่ทำไปขายไปแล้วมัน
ทำไงได้เพราะว่าบางทีคนเขาต้องไปต่อใช่ไหมล่ะ
เราคุยกันตั้งนานเพิ่งจะตี 4เองเหรอ
ตีสี่ยัง
ตี 5 แล้ว
ในนาฬิกานู้นมันตาย
อันนู้นยังไม่ได้
เอาเหรอมันไม่เข้าไป
ตีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มันยังไม่เข้าไปปลุกอีกเหรอนั่นน่ะมันยังไม่ตื่นเหรอ
จะตี 5 แล้ว ตี 5แล้ว
ตีห้าแล้วเพราะว่า
ก็หันไปมองว่ามันตี 4เองเหรอวะ
เพราะวันนี้เจ๊เขาทำกับข้าวหลายอย่าง
วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์จะทำอะไรได้
พอมี พอมีป้าแดงน่ะทำให้ทำกับข้าวได้หลายอย่างขึ้น มีคนช่วย
ใส่นะ แม่ มันไม่เติมอะไรเลยนะเนี่ย
อย่าลืมสับปะรดมันหวานนะ รสดี เกลือ
เกียร์ใส่เกียร์หน่อย
เกียร์ สูรส
สนใจอะไร แม่ค้าพูดไม่เพราะเลย
ดู นะดูทำหน้าดู
ว่าไม่ใช่หรอกแกคิดนานมากเลยกว่าจะตอบมา
พอ พอผู้หญิงก็หน้าอีกอย่างนะ ถ้าผู้หญิงผ่านหน้าอีกอย่างหนึ่งถ้าผู้ชายผ่านนี่แทะโลม
นี่ไม่ใช่หรอกแกพอจะคิดได้โอ้โหทันใจเอา
รู้ใช่ไหมมายืนจนรู้
แกผ้าไหม
มายืนจนรู้แล้วเนี่ย
อันนี้เหรออันนี้ตัก
ยังไม่เสร็จ
80 บาทหรอวะ
นั่นแหละ
โอเค
อ่า
เฮ้ยเจ๊เขาเท่าไหร่เจ๊ก็ใจป๋าเฮ้ยจัดมันเลย
เห็นไหมล่ะ จัดมันเลย
แต่ว่าจะไว้ตรงไหนอ่ะ
ไว้ข้างบนก่อน
ซื้อกะทิวัน500-600
ใช่ ใจแค่แกงเป็ด80 บาทนี่
อันนี้พะแนงค่ะ
อ่า
นี่เห็นพี่หน่อยเอาไปใส่ ไหนอ่ะ
อะไรของเขา
ยังไงไม่เข้าใจ
มีอีกถังหนึ่ง
หัวไง
หัวไง
เดี๋ยวมันก็มีอีกอันนู้นอันนู้น
เออ หัวก็ต้องมาเคี้ยวหัวไงจ๊ะเธอ
อ่า
อันนี้ก็มีอีก
เดี๋ยวเธอหมุนไปหมุนมาแต่ที่เหลือ ตัดเธอออกจากกองมรดก
<laughs> นางอิจฉานั่นน่ะ นางอิจฉาเขายืนคู่นางเอก
นังขามันดีจาน ค่อมตกค่อมตก
อ๋อแต่มันไม่อยากเป็นนางเอกอยากเป็นตลก คนติดตามเยอะ ตีบทแตกมีความสามารถอ่ะมันเป็นเล่นโซฟาได้นะ นางเอกก็คือหวานหวานอะไรเงี้ย
เดือดแล้วเดือดแล้ว
ชิม
อย่าลืมสับ
ตาลน้ำตาล
เปล่าสับปะรดมันหวานนะ
ลองใส่สับปะรด
เออ
ใส่
มะเขือพลวง อ่ะเจ๊หน่อยอ่ะ มันต้องมีการชิมกันหลายๆคน
ดูจาน
โอ้ยมันฉ่ำมากเลย แล้วก็กลิ่นก็ทำให้เป็ดหอมขึ้นมาเลย
สีสวยมากเลยจาน
อืมใช่นี่ยังไม่สีแดงยังไม่ลงนะเนี่ย
นี่
ให้เจ๊หน่อยก็ชิมก่อน แดงลงแล้ว เจ๊อ๊อดนี่
เสียเหมาเสียเหมา
คู่แค้นกันมาแล้ว
เนี่ยน้ำตาลนิดนึง
เออ น้ำตาลนิดนึง
ปี๊บน้ำตาลปี๊บด้วย
เออมันต้องน้ำตาลปี๊บหน่อยนะ
อืม
มันถึงจะหวานนัว เอาเหลืองลง มีแดงมีเหลืองมีเขียว
หน้าจานนั้นน่ะ
จะได้ไม่ทะเลาะกัน
ไว้หน้าจานหน่อยไว้หน้าจานหน่อย
กระเด็น
สาไปซะโอ้โห
หืม
หมดแล้วเหรอ
มี เอาอันเศษไปใช้ให้หมดก่อนดิ
ก็มันต้องใช้อ่ะเดี๋ยวต้องใช้อีก ไม่ต้องยืนไกลมาใกล้ๆเลยตัวเฮีย
เอา
เนี่ยยืนเนี่ยยืน
เฮียเขาบอกว่าคู่แค้น
ไกลเหลือเกิน
คู่แค้นกัน
ไม่รู้หรอก แล้วก็กำลังเกี่ยงอะไรเนาะ
อ่า
ไม่ตอนนี้เขามีประเด็นอยู่ด้วยเนอะ นี่
อืม
แดงกับน้ำเงินเนอะแต่เขามีประเด็นกันอยู่ เนอะเฮียนะ
อ่าเข้าประเด็นการเมืองแล้ว
ตัวเนี้ย
โอ๊ยทำไมเฮียรู้ได้วันนี้เป็นหนูด้วย
ใช่ เห็นหัวเห็นหัว แต่เขาเป็นพวกกันนี่เขาป้าแดง เขาพวกกันก็คือ
เขาพี่น้องเขาป้าหลานกันอยู่
อืม เจ๊อ๊อด วันนี้ผมอันนี้ต้อง2 ถุงนะเนี่ยไม่งั้นผมทะเลาะกับครูตั๊ก
อะไร
เพราะว่าผมต้องไปกินข้าวที่ทำงานไง ผมต้องหิ้วไปกินที่ทำงาน
เอาอะไรคะสองถุง
เนี่ย
ผ่านแล้วจะใส่น้ำตาลอีกเหรอ
จาน ไม่ใช่เตรียมมาก่อน
เพราะครูตั๊กก็กินที่บ้านถุงนึงผมเอาไป
นี่ไปหน่อย
ของผมก็100
พอ
มาละมา
ของผมก็100
อันนี้มันอันนี้80
80ก็เหลือ30
แบงค์ร้อยค่ะ
อ้าว เดี๋ยวก่อน จบข่าวเดี๋ยวค่อยมาเอา
ขอบคุณเฮีย
อย่าลืมตัวคิดเป็น50นะ เอาหัวใส่
แม่งบอกเจาะจงมาซื้อ
เพราะอันนู้นมีหัวใช่ไหม
นั่นน่ะที่มือพี่นั่นแหละ นี่ไง
ไอ้นี่แกงป่า
แกงเผ็ด
เป็ด
แกงป่ามี
แกงเป็ด
แกงเผ็ดเป็ดย่างแกงป่าลูกชิ้น
ปลากาย
พะแนงหมูอ่ะ
พะแนงหมูเดี๋ยวกำลังมา
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยัง
ยังไม่เชือดหมู
นี่อุตส่าห์มาสายแล้วนะนึกว่า
เฮีย พะแนงหมูทำสุดท้าย แดง คุมถุงอ่ะ
จะหยิบปืนแล้ว <laughs> ไปว่าเขามาก
รอยเมื่อกี้หมูกิโลนะ
เดี๋ยวเอาไป
10 ล้อผ่าน
รอยเอาให้เจ๊โลได้มั้ย นี่มันเยอะ โอเคไหมเนี่ย
โอเค
นะ
สวยงาม
อันนี้หวานกะทิ ก็บอกว่าดีแล้วใส่กะทิลงไปด้วย
ครับพะแนงหมูที่หนึ่งแล้วก็แกงป่าปลากาย ที่หนึ่ง สองถุง
แกงเป็ดแมวไอ้เหี้ย
เป็ดก็ไปซื้อเอ็มเคก็ได้ไปเถอะ
อืม
จะหอยหน่อยใส่นะเนี่ย
อืม
จะได้หอม
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจเขาอุตส่าห์เอามาแต่บ้านไม่ใส่เขา
อุ้ยของหนูหอมหอมมาก
อืม
จริง ไม่มีปุ๋ยไม่ได้ใส่ เคมีเลย บอกเจ๊เอาไหมเอาไหมกำลังจะเด็ด
สวยสวยสวยครับ
อะไรสวยคนทำสวยเหรอ
เอาเขาเดือดหน่อยเด้พี่จะใส่กะทิไปไม่ใช่เหรอ
ลูกค้ากับหลังหัน
อะไรดีคะ
แกงเผ็ด
เป็ดฮะ
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
เธอมาอ่ะ
เจ๊จะเอาไหนอ่ะ เอาพะแนงใส่กระทะ เอาใหญ่หน่อยนะ
เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้ว <laughs> บอกแล้วต้องเกิดปัญหา
3 คนแล้วนะ
เสร็จเรียบร้อย
นี่เอาอะไรดี นี่สุกนะ
มายังไม่ทันขึ้นจากกระทะเลยฮะลูกค้าสั่งแล้ว ขายดี เรียบร้อย
ที่ร้านอ่ะ ชอบ
เจ๊อ๊อดวันนี้ผมต้อง2 ถุงนะเนี่ยไม่งั้นทะเลาะกับครูตั๊ก หั่นผักชีใส่
ไม่ต้องหวานหรอกต้นร้านไม่หวาน
เดี๋ยวสับปะรดมันจะออกหวานอีก เจ๊อ๊อดครับปรุงเผื่อไว้
เออ
ป้ารับหมู
เรียกป้าไม่ต้องหัน
ร้านนี้ฮะเขาห้ามใช้คำว่าป้าหรือเปล่า เรียกพี่อย่างเดียวเรียกป้าไม่มีใครหัน เรียกป้าไม่มีใครหันนะร้านเนี้ย
เรียกป้าไม่หันเรียกยายหันเลย
เรียกยายหันไปตบ <laughs>
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะแต่ฝีมือดีนะ
สรุปว่า ตักเท่าไหร่80
80แล้ว เกรงใจคนซื้อไอ้เนี่ยโล 120อะเม็ดเนี้ย
ตักเลย ใช่ สับปะรดก็ลูกละ100แล้วเนาะ
เขือพวงเหรอ
ไม่ใช่
นี่มันเขือเนี่ย
ลูก
อันนี้เป็นกระทะทดลองนะเฮีย
เทศ
เกิดเขาขายวันนี้เขาขาดทุนเขาจะเลิกทำ
ชอบไหม
<laughs> ได้ชอบ
ห้วยมุ่นอ่ะ
ห้วยมุ่นนะสับปะรดก็ใช้ห้วยมุ่นนะไม่ได้สับปะรด แกง เจ๊อ๊อดผม2 ถุงเลย
เนี่ยนี่ไงเนี่ยเอาแกงสามสับปะรด
ไม่ต้องปอกนะ ใหญ่เหรอ ที่ร้านถ้าไม่เปลี่ยน ปอกไปแล้ว แต่ถ้าทอดทั้งเปลือก
มาครับมาครับช้าหมดอดแน่ครับ ยังไม่แน่ว่า อนาคตเจ๊อ๊อดจะทำอีกหรือเปล่านะไม่รู้จะขาดทุนหรือเปล่า <laughs> แต่ FC เขาอนุมัติให้ตักได้100นะ เจ๊หน่อย แต่ตอนนี้แกมาสตาร์ทที่80ฮะ
แกงเผ็ดเป็ดย่างเหรอ
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
โอเคไหมเนี่ย
บอกแล้วปอกแล้วมัน แป๊บเดียวแต่แม่ค้าไม่ธรรมดา
แล้วพี่เต่ามึงไม่มีไข่เหรอ
ก็เสร็จเรียบร้อยแกงเผ็ดเป็ดย่าง เจ๊อ๊อด
อืม
คาดว่า
ไม่มีหรอกกรุงเทพอ่ะ
จะทำอีกไหมเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นกระทะทดลองใช่ไหม
ลอง
ลองก่อน 80แต่ว่า
เรื่อยๆ
FC เขาอนุมัติให้ขายได้ถุงละ100นะลองดู ก็ FC
80 คนก็ยังจะถอยได้ไหม
ทานแล้วก็คอมเมนต์มานะฮะคนที่มาอุดหนุนเนี่ยว่าเป็นยังไง
หมูลงอะไรเปล่า
อยากให้เจ๊อ๊อดทำอีกไหม
ลงอะไรนะ ไปย้ายตูด
เพราะว่าเจ๊อ๊อดเขาคำนวณแล้วยังไงเขาบอกว่าโหตักยากแล้วก็กำไรน่าจะยาก
อุตส่าห์มาสาย
อันนี้สตาร์ทที่80ก่อน
เลือดไม่มี
โอ้ยเตะจมูกแล้ว
งั้นก็ เจอกันคลิปต่อไปครับเจ๊อ๊อดสวัสดีครับเจ๊หน่อย
เฮียระวังเจ็บนะ
กำลังจะคะแนน
เฮียระวังเจ็บนะจะเตะจมูกเฮีย
<laughs> กลิ่นเคี้ยวว่ะกลิ่นเตะจมูกเอาโอ้ยดีนะผมนี่ผมเปลี่ยนมุมอ่ะ <laughs> พะแนงสวัสดีครับไปแล้วครับพะแนงเคยชมแล้วนะเพื่อนๆวันนี้แถมมีพะแนงอีกต่างหาก เจอกันคลิปต่อไปครับ